ต้นอ่อนข้าวสาลี
นะครับ ต้นอ่อนข้าวสาลีรู้ wheatgrass นะฮะ
อืม
สกัดก็ ปลูก7 วันแม่ปลูก7 วันแล้วก็ 7 วันแล้วก็ตัดมาแล้วก็มาสกัดเป็นน้ำ
ปลูก 7 วัน โอ้ โอ้ ได้ใส่น้ำไหมคะเนี่ย
ไม่ใส่น้ำจะ
เอ้าจริงเหรอคะ
ถ้านี่ลงมาเดี๋ยวน้ำจะลงมาทางนี้
อ๋อน้ำไม่ได้ใส่เลย
มาเข้มข้น เขาเรียกว่าน้ำคลอโรฟิลล์เนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เป็นต้นข้าวใช่ไหมคะ
ต้นอ่อนข้าวสาลี
ต้นอ่อนของข้าวสาลี
เราเอาเมล็ดมาเพาะแล้วก็ปลูก
อ๋อเอา
ขึ้นมา 7 วันแล้วก็ตัด
อื
มาครับ
ม
เขาเรียกว่าเลือดเขียวนะ
เลือดเขียวอ๋อ
เพราะมันบำรุงเรื่องของเซลล์เม็ดเลือดบำรุงต่างๆอย่างคนที่เป็นมะเร็งเป็นอย่าง ก็เซลล์เม็ดเลือดมีปัญหาก็เนี่ยเพื่อให้มันให้เม็ดเลือดเราแข็งแรง บำรุงเซลล์เราให้แข็งแรง
อืม นี่ไม่ได้ใส่น้ำเลยแล้วน้ำมันออกมาได้ไงเนี่ย
น้ำจากต้น นั้น ถ้าปั่นมันก็ไม่ได้นะถ้าจะไปปั่น
อืม
แต่เวลากินเนี่ยก็จะอาจจะเหม็นเขียวหน่อยแต่รสชาติเขาจะออกหวาน
อืม
มันมีเครื่องปั่นที่เป็นไฟฟ้าก็คือตัวนี้
อ้าวเหรอคะ
เนี่ยตัวนี้แต่ว่ามัน
อ๋ออันนี้เป็นธรรมชาติดีกว่าเนาะ
ตัวนี้จะ ได้คุณภาพกว่า
อืมอันนี้นะคะ อ๋ออันนี้คือกากของมันใช่ไหมคะตัวนี้
ไม่ กาก ใช่ใช่
แล้วก็ตัวนี้โอ้ลูกแม่ลูกพ่อ อันนี้เป็น
อันนั้นคือกากน้ำอยู่ตรงนี้ครับ
อ้าวเหรอคะอันนี้กากเหรอคะ
เนี่ยน้ำอยู่นี่
อ๋อ
นี่น้ำอยู่นี่ ไปลงมาฝั่งนี้
เดี๋ยวนะคะ ไหนคะมันหยดมาจากตรงไหนเดี๋ยวนะคะอย่าพึ่งค่ะ
นี่ นะฮะ
อ๋อมันหยดมาตรงนี้อันนี้ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะเราใช้มือปั่นเอานะคะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
อ๋อ
ถ้าเครื่องไฟฟ้ามันจะออกหยดมาตรงนี้ถ้าเครื่องไฟฟ้า
อ๋อใช่ไหมคะตัวนี้เป็นตัวเครื่องไฟฟ้านะคะ ตอนนี้เราไม่ใช้เครื่องไฟฟ้านะคะเราจะใช้ เครื่องปั่นด้วยมือ
ใช่ฮะ
โอ้สุดยอดจริงๆเลย
เนี่ยน้ำจะลงมาคอยแม่คอยดูนะจะเป็นลง
โอ้ โหต้องใช้กี่อันเนี่ยมันถึงจะได้น้ำมาเยอะๆเนี่ยคะ
จริงๆเนี่ย ขีดหนึ่งมันจะได้ประมาณ2 แก้ว2 ขวด
จริงเหรอคะได้ไปผสมน้ำอีกทีหนึ่งไหมคะ
ไม่ได้ผสมครับ
จริงเหรอคะ
ทานสด
เอ๊ะแล้วน้ำมันออกมาได้ไงอ่ะ โอ้โหสดจริงๆเลยค่ะ อืม อันนั้นคือกากของมันนะคะที่มันตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับแม่อย่างเวลาหมาหรือว่า
ตรงนี้เป็นกากนะคะ
เวลาหมาแมวไม่สบายเขาจะไปกินยอดหญ้า
โอ้ใช่ใช่ใช่
กินยอดหญ้าแล้วเขาจะขาดกายคายมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เขาก็รักษาลำไส้เขาอะไรต่างๆเขา
ใช่ใช่เห็นแมวไปกินหญ้าเนาะ
ใช่ก็คือนี่หญ้าจริงๆนี่หญ้านี่คือเขาปลูกขาย ให้แมวกิน
อ๋อ
เป็นต้นอ่อนข้าวสาลี
ต้นอ่อนของข้าวสาลีนะคะ โอ้
สวยอ่ะ เนี่ย ได้ประมาณ1แก้วผมเทให้แม่ดู เนี่ยประมาณ
โอ้ย
นี่ประโยชน์เขาเท่ากับผักประมาณกิโลถึงกิโลครึ่ง
สุดยอดเลยค่ะ
นี่นะแม่ลอง
อันนี้เท่ากับผักกิโลครึ่ง
ครับผมผลวิจัยของมหิดลนะฮะ
โอ้โห กินอันนี้แล้วแก้อะไรบ้างนะคะ
แม่ลองมาทานดูดิ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เนี่ยตัวเนี้ย
เป็นยังไงคะอธิบายให้หน่อยอันนี้คืออะไรเดี๋ยว
เนี่ยแม่ลองดูตัวนี้ที่เขาผลของมหิดล
อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋ออธิบายเลย
ต้นอ่อนข้าวสาลี
ต้นอ่อนข้าวสาลีก็คือเนี่ยสร้างเซลล์เม็ดเลือดต้านมะเร็งต้านอนุมูลอิสระ ลดความดันโลหิตสูงช่วยให้การฟอกตับ คนที่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าไขมันฟอกตับการฟอกตับตัวนี้ก็ช่วยได้
อ๋อ ไขมันพอกตับก็ช่วยได้นะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็นี่คือ 70% คือสารอาหารจะมี 70% เท่ากับกินผัก1กิโลถึงกิโลครึ่งต่อวัน
เดี๋ยวนะคะแก้วนี้เท่ากับ
ครับ 1ช็อตปริมาณที่ร่างกายต้องการคือประมาณ1แก้วต่อวัน
หนึ่งช็อตเท่ากับผักเท่าไหร่นะคะ
กิโลถึงกิโลครึ่ง
1 กิโลครึ่งโอ้สุดยอด
สารอาหารนะฮะ
สารอาหารในต้นอ่อนของข้าวสาลี ประกอบด้วยคลอโรฟิลล์ถึง
เดี๋ยวเราลองมาชิมกันค่ะ
แม่ลองชิมดู
70%มีวิตามิน A
นี่ค่ะ
C และ E แร่ธาตุต่างๆเช่นเหล็กแคลเซียม
ต้นอ่อนจากข้าวสาลีเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ
และแมกนีเซียม และกรดอะมิโนกว่า 17 ชนิด รับประทาน 6 เดือนถึง 1 ปีจะช่วยเพิ่มปริมาณฮีโมโกลบินในเลือด
ถ้าตากใหม่ๆนะแม่มันจะหวาน
ปริมาณในเม็ดเลือดแดงจะเข้มข้นขึ้น
ใช่ไหมคะ
ดีมากๆสำหรับเด็กที่มีโรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย
มันจะเป็นแบบมันทำไมมีรสชาติของ เหมือนกินเกลือแต่จริงๆไม่ได้ใส่เกลือเนาะ
ช่วยบรรเทาอาการของโรค้ลำไส้อักเสบได้ดี
โอ
ถ้านานๆหน่อยจะออกมาเลยเนี่ยรสชาติออกมาเลยเค็มๆนิดๆแต่ถ้าใหม่ๆมันจะออกเป็นหวานแบบหวาน
เออ ใช่ไหมคะ
คนกินก็กลัวเป็นเบาหวานไปเลย
โอ้
แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นหวานจากต้นอ่อน
สุดยอดเลยค่ะกินหนึ่งช็อตนี่นะคะเท่ากับผัก1 กิโลครึ่งนะคะ อืม อืม สุดยอดจริง
การเพาะเมล็ดข้าวสาลี
เนี่ย2 วัน เนี่ยผ่านไปปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ๆโอ
ก่อนมันปลูกไว้ในร้านนี้เลย
้ ปลูกใส่อะไรนะขุยมะพร้าว
เสร็จ ใช่
ต้องแช่ยังไงคะ แช่
แช่น้ำขวดเราเนี่ยครับน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะ
แช่อะไรก่อน อ๋อ น้ำที่ไม่มีคลอรีน
อ่าฮะ
เอาข้าวสาลีนี่ไปแช่เข้าเป็นแกลบใช่ไหมคะ
แช่ได้ ใช่เม็ดข้าวสาลี เป็นเม็ดข้าวสาลี
เม็ดข้าวที่ออกจากเปลือกแล้วเหรออ้าวเหรอคะ
ใช่ใช่ เหมือนข้าวสารนะแม่
อ๋อ
เหมือนข้าวสารเราเนี่ยไปแช่ไว้สักวันหนึ่งหรือว่า8 ชั่วโมงถึง12 ชั่วโมงเนี่ยเสร็จแล้วเอามาพักไว้ประมาณสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มแตกหน่อขึ้นมา พอแตกหน่อเมล็ดมาเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยเอาไป หว่านในกระถางหรือว่าในเนี้ยในถาดในอะไรต่างๆก็ได้
แต่ต้องใส่แต่ขุยมะพร้าวเท่านั้น
เอาขุยมะพร้าวเพราะว่าเขากินเขาไม่ได้กินอาหารจากตัว ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวนี่คือรักษาความชื้นในนะความชื้นในเฉยๆ เพื่อให้เมล็ด
ได้รดน้ำไหมคะ
มันเขาก็จะกินอาหารจากเมล็ดเขาอะ
โอ
จนถึง 7 วันเนี่ยเขาจะเร่งเหมือนกันเขาจะเร่งการเจริญเติบโตตรงนั้นน่ะเขาจะหลั่งฮอร์โมนบางตัวที่ออกมาในเรื่องของตัวเนี้ย
้
เราก็ตัดตัวนี้เอามาเนี่ยอย่างเงี้ยได้7 วัน
เดี๋ยวนะคะขุยมะพร้าวตอนแรกที่เราเอาใส่เข้าไปเนี่ย คือหมายว่าน้ำก็ไม่ได้พรมเลยเหรอ
ไม่นะผม
จริงอ่ะ เอาแห้งๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ให้แห้งเสร็จแล้วผมไม่ผมหว่านเสร็จผมก็ฉีด
ฉีดอะไร
น้ำธรรมดา
อ๋อ ฉีดที่ใช้ฟอกกี้ฉีดเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ฉีดเป็นขุย
เนี่ย มันมีถาดเพาะอยู่แม่ดูให้ดูให้ดูถาดเพาะ
อืมค่ะค่ะ
วันนี่3 วัน นี่4 วันนี่5 วันเนี่ย
อ๋อ มันก็เริ่มเขียว ตอนแรกเขียวนิดนึง แล้วก็เหลืองเหลือง แล้วก็มาเขียวอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่มันจะเหลืองเลยมันจะเหลืองอันนี้ขาวมาขาวมาเหลืองแล้วก็ขึ้นมาเขียวมันถูกแดดมันจะเริ่มมันถูกแดดถูกแสงมันจะเริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ อันนี้กี่วันนะคะ
อันนี้เพิ่ง2 วัน
2 วัน อันนี้
นี่เนี่ยนี่ก็จะ2 วันเนี่ยวันที่3คือตัวสีนี้
สองสามแล้วก็อันนี้
พอวันที่ 4จะเป็นอย่างนี้เนี่ยสีเขียวแล้ว
อ๋อ
วันที่5เริ่มโตแล้วเนี่ย
อืม
ผมจะปลูกไล่ๆมันก็ตัดกันอย่างเงี้ย
ไหนที่ปลูกมันเป็นยังไงคะอ๋อ
เนี่ยถาด เอาขุยมะพร้าวเนี่ยพอปลูกผมตัดเสร็จมันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่คือตัดเสร็จแล้ว
หมายความว่ายังไงคะอันนี้
หลังจากที่7 วันผมตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเนี่ยที่มันตัดทิ้งแล้วน่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นรากของมันอ๋อ
รากของมัน
เดี๋ยวนะคะ อ๋อ ตัดเขียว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 มันจะอยู่ด้านนี้ อ๋อ อันนี้คือตัดแล้วคือรากของมัน
ไม่ใช่รากมันอยู่ด้านนี้แม่เนี่ยรากมันอยู่ตรงนี้
ไหน รากมันอยู่ด้านนี้
ครับผม
แล้วตัวนี้เวลาเราวางเราจะวางอย่างนี้ปลูก
เนี่ยใช่ใช่อย่างนี้
อ๋อ แล้วเราตัดออกไปแล้ว มันก็เลยอันนี้เป็นที่ส่วนที่เราไม่ได้ตัดจนถึงโคน
ได้แม่อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมดึงมาจากตรงเนี้ยแม่เนี่ยเวลาเราลื้อออกมาปุ๊บก็อย่างเงี้ย
แล้วเวลาเราปลูกใหม่ใช้อันเก่านี้ได้ไหม
ก็โรยไปในนั่นเลยธรรมดา ใช้แค่นี้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวเลยล้วน
อ๋อ พอลงไปก็เอาข้าวลงไปเลย แล้วก็ฉีดน้ำฉีดฟอกกี้ไอตัว
ๆฉีดน้ำ วันละครั้ง2 ครั้ง
ฉีดให้เป็นฝอยๆใช่ไหมน้ำอ๋อ
ครับผมให้มันพอชุ่มกับมันเนี่ยเนี่ยขุยมะพร้าว
เช้าเย็นหรือฉีดแต่ตอนเช้า
ผมจะเช้ากับเย็น
อ๋อ ฉีดเช้าเย็น ฉีดน้ำเช้าเย็น อ๋อ
สวยแม่ออกมาผมส่งให้พ่อปลูกที่ต่างจังหวัดเขา
<laughs> ขอบพระคุณมากๆนะคะที่กรุณาให้ความรู้ค่ะ
ครับ ครับ บรรจุเสร็จเนี่ยแหละก็ฟรีซไว้เลย ฟรีซไว้ว่าถ้าเราจะทานเราก็เอามาตั้งไว้ตู้เย็นให้มันละลาย
ไหนเอาใส่แก้วตัวนี้ใช่ไหมคะแล้วเราฝาปิดไว้
ปิดไว้แล้วใส่ฟรีซไว้
ใส่ฟรีซไว้อ๋อ
ครับผม ฟรีซไว้แล้วก็ พอเราจะทานก็เอามาแช่ตู้เย็นเอามาแช่ตู้เย็นพักไว้ตู้เย็นมันจะเริ่มละลายค่อยเอามาทาน
แล้วเราค่อยมาดื่ม
แต่ประโยชน์
แล้วทีนี้เราใส่ฟรีซไว้อยู่ได้นานแค่ไหนคะ
จริงๆประโยชน์มันฟรีซมันอยู่ได้นานนะเหมือนที่คลินิกหมอบุญชัยที่รักษาโรคเบาหวานน่ะเขาจะฟรีซไว้เลยฟรีซขายฟรีซรู้สึกว่ากล่องละ50 บาท
อ๋อจริงอะ ไหนเราเอาใส่มือตัวเองดูสิคะว่ามันใหญ่แค่ไหน
ไอ้ที่สยามนี่ ช็อตหนึ่งครับเป๊กหนึ่งครับผม
เดี๋ยวลองสิคะเอามาวางไว้ค่ะ
เป๊กเดียว
นี่นะคะคือช็อตหนึ่งนะคะ
ที่ฟิวเจอร์เนี่ย
โอ้
ฟิวเจอร์ที่แม่กินเป๊กหนึ่งเนี่ยเขาขาย80 บาท
มันเป็นสรรพคุณฤทธิ์เย็นเนาะ
ครับผม
อ๋อ
นี่อย่าง น้ำหมอเขียวก็จะมีส่วนที่ผสม 15% น้ำยาน้ำสีเขียวที่ดื่ม ผสมยานางผสมใบบัวบกใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ยดื่ม
อ๋อ อ๋อใช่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 เห็นท่านอาจารย์หมอเขียวก็ปลูกด้วย
ต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ย
ใช่อ๋อ
ถ้าจะใส่ผสมน่าจะ 15% แต่ของเราเรากินนี่คือ
อ๋อ
100%
อืม
นั่นแหละอย่างที่ของหมอบุญชัยก็เหมือนกัน 15% ถ้าจะขายเป็นใส่หลอดแบบนี้แหละ จะฟรีซไว้หมด
หมายความว่าเขาปั่นใบย่านางแต่เขาเอาน้ำต้นข้าวอ่อนของสาลีนี้
ผสม
ผสมลงไปด้วย
ให้สารอาหารมันครบ
5% โอ้
เวลาเขารักษาเบาหวาน ที่ เขาก็จะใส่เนี่ยอะไรนะมีผักมีใบยะนางใช่ไหมใบบัวบกแม่แล้วก็ใบตัวเนี้ยด้วยน้ำตัวนี้ใส่ไปด้วยแล้วก็พวก หลายๆอย่างของ หลายรายการนะที่ผสมกันสีเขียวแม่
สุดยอดเลย ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก